สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราก็มาแลกกันว่าสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยจะมีสภาพอากาศเป็นมั่งนะครับ เริ่มจากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับก็เห็นเป็นร่องมรสุมนะครับผ่านผ่านอยู่ตอนกลางของประเทศไทย แล้วก็มีพายุหมุนเขตร้อนนะครับเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับชื่อว่านากรีอยู่ทางด้าน ชายฝั่งทางด้านตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งพายุตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับ ส่วนภาคใต้บ้านเรานะครับยังคงได้รับอิทธิพลมาจากตัวลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมในพื้นที่ทะเลอันดามันภาคใต้นะครับ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้กลุ่มเมฆในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยมีค่อนข้างจะน้อยนะครับทำให้ ท้องฟ้าค่อนข้างจะสดใสนะครับในช่วงหัวเช้านะครับส่วนตอนบนเนี่ยก็มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ สำหรับผลการตรวจการเรดาร์ชุมพรนะครับก็เห็นเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะครับปกคลุมในพื้นที่ทางด้านจังหวัดชุมพรและก็สุราษฎร์ธานีนะครับยังเป็นกลุ่มเล็กๆอยู่นะครับทางด้านสีฝั่งตะวันตกนะครับ ส่วนผลการตรวจการเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับเห็นเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะครับเริ่มมีการ ก่อตัวขึ้นมานะครับในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับส่วน จังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสเนี่ยยังไม่เห็นกลุ่มฝนนะครับ มาถึงรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดแล้วแต่ว่านะครับวัดได้ สามสิบสามจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอชะวางจังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ ยี่สิบสองจุดสี่ องศาเซลเซียสที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา สำหรับรายงานปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ดีใจว่าเช้าของเมื่อวานถึงดีใจว่าเช้าของวันนี้นะครับ สำหรับการกระจายฝนเนี่ยส่วนใหญ่ฝนจะมีการกระจายตัวนะครับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็มีรายงานเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีด้วยนะครับส่วนปริมาณเนี่ยยังคงอยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแล้วก็มีรายงานฝนหนักเข้ามาด้วยแล้วก็เป็นฝนที่มากที่สุดเมื่อวานนี้นะครับในพื้นที่ ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวัดได้ สามสิบหกจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศภาคใต้ของวันนี้นะครับยังคงมีฝนได้หลายพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับ วันนี้เกณฑ์กระจายฝนในภาพรวมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ แล้วก็เป็นในรายจังหวัดเนี่ยตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีนะครับจนถึงจังหวัดนราธิวาสเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ ฝนกระจายตัวอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ในช่วงของ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วงของ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ในช่วงวันนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายถึงหัวค่ำนะครับก็มีแนวโน้มฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับอย่างนั้นก็ต้องระวังอันตรายที่มาจาก ฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ สำหรับลักษณะคลื่นลมนะครับบริเวณอ่าวไทยตอนบนเนี่ยตั้งแต่หน้าชายฝั่งจังหวัดชุมพรขึ้นไปเนี่ยเป็นลมแปรปรวนนะครับ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้คลื่นทะเลเนี่ยสูงได้ประมาณหนึ่งเมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่าสองเมตรนะครับ ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะครับตั้งแต่หน้าชายฝั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมานะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้คลื่นทะเลเนี่ยสูงได้ประมาณหนึ่งเมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่าสองเมตรนะครับ มาถึงคาดหมายสภาวะอากาศเจ็ดวันข้างหน้านะครับระหว่างที่ สิบสามถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันบนเนี่ยในช่วงนี้ฝนยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งในทั้งสัปดาห์เลยนะครับ เช่นเดียวกันกับภาคใต้ฝั่งตอนล่างนะครับฝนยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งใด ทั้งสัปดาห์เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของสู้อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เช้าสวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน